ถวิลหาอดีต ถนนเก่าเล่าเรื่องเมืองกาญจนบุรี สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีนะครับร่วมกับรายการร้อยเรื่องเมืองกาญจนบุรีนะครับเราจะมานำเสนอ มุมมองใหม่ทางด้านการท่องเที่ยวสุขกลางใจใกล้แค่เอื้อมนะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นจะนำเสนอมุมมองที่แตกต่างทางด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้นกำเนิดของจังหวัดกาญจนบุรีเป็นมาอย่างไรโดยเฉพาะถนนปากแพรกนั้นมีความสำคัญอย่างไรและจะเติมเต็มในเรื่องของความเป็นวิถีชีวิตประวัติความเป็นมาของบุคคลสำคัญตลอดจนสิ่งที่ คน หรือนักท่องเที่ยวต่างๆยังไม่เคยรับรู้ว่าถนนปากแพรกแห่งนี้จะเล่าเรื่องเมืองกาญได้อย่างไรทางรายการของร้อยเรื่องเมืองกาญกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยากจะนำเสนอถวิลหาอดีตถนนเก่าเล่าเรื่องเมืองกาญจนบุรีวันนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีจะนำท่านไปพบกับบุคคลสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้แทนของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็ชุมชนคนปากแพรกนะครับจะมาเล่าเรื่องเมืองกาญจนบุรีให้ท่านได้รับฟังรับชมกันครับ
สวัสดีครับพี่เจ๊กปากแพรก
สวัสดีค่ะโอ้ยคุณเก่งหมู่สี่มาทำอะไรวันนี้คะตรงนี้
เก่งชาวบ้านหมู่สี่
อ่ามาทำอะไรที่นี่วันนี้
อย่างที่บอกครับเราได้ข่าวเร็วๆนี้ว่าที่ถนนปากแพรกเราเนี่ยจะมีกิจกรรมที่จะ
อืม
ดึงเอานักท่องเที่ยวดึงเอาผู้คนในเมืองกาญเนี่ยมารู้จักคุณค่าหันมามองเสน่ห์แล้วก็หันมาท่องเที่ยวแล้วก็มาสัมผัสวิถีชีวิตผู้คนบนถนนสายนี้
อืม ใช่เลยค่ะเป็นดำริของท่านผู้ว่าศักดิ์สมบุญโตนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งท่านเล็งเห็นความสำคัญของชุมชนความสำคัญของวิถีชีวิตของถนนเก่าเล่าเรื่องแห่งนี้รวมถึงท่านอยากจะส่งเสริมให้ถนน
ครับ ครับ
ปากแพรกถนนคนเดินแห่งนี้นะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของกาญจนบุรีนะคะดังนั้นท่านจึงมีดำริว่าจะจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะในวันที่โดยโดยเป็นทางการเนี่ยวันที่ห้ามีนาคมแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยจะรันไปตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะ
เดิมทีเรามีงานกิจกรรมถนนคนเดินอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทำมามามาต่อเนื่องพอสมควรแล้วแต่ครั้งนี้เนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีก็รวมเอาความร่วมมือของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นททท
ใช่ อ่า อ่า
เอ่อท่องเที่ยวกีฬาจังหวัด
การท่องเที่ยวและกีฬาอ่า
เทศบาลเมืองกาญจนบุรีโดยเฉพาะชาวชุมชน
ค่ะ
และก็ยังต้องขอเชิญชวนพี่น้องชาวเมืองกาญทุกคนเนี่ยมาเป็นกำลังใจแล้วก็อะไรช่วยกันได้เราช่วยกันฮะเพื่อให้ถนนเส้นนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ อีกหลายหน่วยงานเลย อืม ใช่ค่ะ
นะครับอย่างที่บอกครับความจำเป็นที่เราต้องต้องต้องหันมามองถนนเส้นนี้อย่างที่บอกว่าเดิมทีเนี่ยเมืองกาญเนี่ยเป็นเมืองเก่า
อืม
ตั้งแต่ที่
เขาชนไก่
กรุงศรีอยุธยาเนี่ยแตกปั๊บ
<laughs> โอ้โหยุคนู้นเลยนะ
พระยาตากย้ายเมืองไปกรุงธนบุรีตุ้ม
อ่า อ่า
พม่าเปลี่ยนเส้นทางเดินทัพจากทางบกเนี่ยเขาเกรงว่าจะมาทางน้ำ
อ่า อ่า ใช่
รัชกาลที่สองดำริบอกว่าเอาละถ้าอย่างนั้นเราก็ส่งลูกชายเลยกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์มาตั้งทัพรับพม่าที่นี่นั่นก็คือก็คือรัชกาลที่สาม
อ่า อ่า ใช่ ที่มาที่ไปค่ะ
เก้าเดือนที่ท่านมาประทับที่ลิ้นช้างเนี่ยท่านมองเห็นความสมบูรณ์ท่านมายืนดูทิวทัศน์
อืม อืม
เห็นจุดที่แม่น้ำสองสายเจอกัน
เห็นภูมิประเทศ
เห็นชีวิตผู้คนเห็นทุกอย่างก็เลยดำริว่าเราย้ายเมืองกาญกันดีกว่า
อืม ค่ะ อืม
ย้ายมาอยู่ตรงนี้
จากเขาชนไก่นะคะเมืองการเมืองการเก่ามาอยู่ที่นี่
ครับ และเดิมทีเนี่ยเมืองกาญเนี่ยเป็นเมืองที่ทุกคนเดินทางโดยทางน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้น ชีวิตผู้คนการค้าการขายการขนส่งสินค้าทุกสิ่งอย่างเนี่ยก็จะมากระจุกกันอยู่ที่ปังเพก
อืมปักเพก
ปักเพก
หรือปักแพรก
หรือปากแพรกซึ่งมันแปลว่าภาษาจีนแปลว่าทางแยก
อ่า อ่าทางแยกสามแยก ทางแยกของน้ำ
ใช่ใช่
ทางสามแพร่งเหมือนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ครับ นั่นก็ทำให้เกิดการค้าการขายการตั้งบ้านเรือนริมถนน
อืม ค่ะ
แล้วก็ นอกจากจะตั้งบ้านเรือนเพื่อค้าขายแล้วเนี่ยบางท่านบางคนเนี่ยก็เป็นเศรษฐี
ค่ะ
มีรสนิยม
อืม
สะสมทรัพย์สินมาจำนวนหนึ่งแล้วก็คิดว่าต้องโชว์หรือว่าแสดงความสำเร็จ
อ่า ค่ะ
ของครอบครัวผ่านคุณค่าของการออกแบบอาคารต่างๆเราก็จะเห็นเรือนบ้านเรือนสวยๆซึ่งสมัยก่อนนั้นเนี่ยอาคารคอนกรีตเนี่ยอย่างอย่างบ้านเสตภัณฑ์เนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งอยู่มานานแสนนานเนี่ยบ้านแต้มทองบ้านแถวๆนี้บ้านสหกุลเนี่ย
โอ้นานมาก ใช่ อ่า
ก็จะเห็นว่าว่ามีการใช้ศิลปะสมัยใหม่ผสานกับศิลปะสมัยเก่าเนี่ยคละเคล้ากันไปตามถนนเส้นนี้มาอย่างยาวนานมากแล้ว
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นค่ะน้องเก่งค่ะนอกจาก <coughs> ศิลปะนะคะสถาปัตยกรรมของอาคารบ้านเรือนซึ่งมีความงดงามที่เขาบอกกันว่ามันเป็นศิลปะชิโนโปรตุกีสอะไรเนี่ยนะคะซึ่งบอกมีอยู่สามแห่งในประเทศไทยเท่านั้นกาญจนบุรีจันทบุรีแล้วก็
ใช่ครับ ฮะ
ภูเก็ต
ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต
ฉะนั้นเนี่ยเราเป็นหนึ่งในสามนะคะ นอกเหนือไปจากสถาปัตยกรรมมันงดงามแล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวมากมายนะคะร้อยเรียงตั้งแต่ที่น้องเก่งบอกเลยตั้งแต่การตั้งทัพนะคะเพื่อมายันกับพม่านะคะสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งพระพุทธพระพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ
ครับ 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 สมเด็จอ่าใช่ฮะ
ท่านกรีธาทัพมาเนี่ยท่านยกทัพมาแล้วก็ มาทรงตั้งทัพอยู่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามคือวัดใต้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ร้อยเรียงมาจนถึง รัชกาลที่สามสร้างเมืองรัชกาลที่ห้าทรงม้าพระราชดำเนินถนนเส้นนี้ตลอดทั้งสาย
ครับ คือ วัดเหนือวัดใต้เนี่ยเป็นจุดที่จุดจุดสองจุดที่มันเชื่อมโยงถนนเส้นนี้อยู่นะฮะ
อ่า ใช่ค่ะจนมาถึงสงครามมหาเอเชียบุรพาหรือสงครามโลกครั้งที่สองถนนเส้นนี้มีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยค่ะ
ครับ ครับผมทั้งเป็นที่เส้นทางเป็นตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าของทหารเป็นที่ผู้คนเมืองกาญเนี่ยได้สัมผัสชีวิตช่วงสงครามอย่างอย่างเป็นเรื่องเป็นราวที่สุดเพราะตอนนั้นทหารญี่ปุ่นคงเดินทัพกันเต็มไปหมดเลยแถวนี้นะ
อืม อืม ค่ะ โอ้โหต้องบอกว่าตอนนั้นนะเป็นพ่อค้าวานิชบ้างมาสานเข่งสานตะกร้ามาแฝงตัวอยู่ในนี้มาสืบราชการลับอ่ยู่วันหนึ่ง
นะ ใช
กระเด้งมาเป็นนายทหารมา ให้อย่างเงี้ยนะคะโอ้โหชาวบ้าน
เออ เป็นเป็นเป็นพ่อเป็นเป็นช่างถ่ายรูปบ้างเป็นอะไรบ้างอยู่ๆก็กลายเป็นว่าคนมาสืบ
ตื่นเต้นตกใจอ่า ใช่ พ่อค้าขายผ้าอืม
มาสืบราชการเพื่อที่จะมาสร้างทางรถไฟสายมรณะ
ใช่ค่ะ
เอ่อแล้วก็ทางรถไฟเส้นนี้ก็เป็นทางรถไฟที่ราคาแพงที่สุดในโลกเพราะว่ามันจ่ายด้วยชีวิตมนุษย์กว่าหนึ่งแสนคน
อ่ะ ใช่ค่ะ
นั่นแหละฮะแล้วก็นั่นก็เป็นเป็นเป็นที่มาของของบรรยากาศในช่วงนั้น
อืม
ถ้าท่านจะเห็นว่าบางท่านเนี่ยเห็นอาคารบ้านเรือนเนี่ยบางบางบางบ้านเป็นเสาเสาวิทยุ
อืม ต้องบอกว่ายังมีกลิ่นอายอยู่นะคะ
บางบ้านเนี่ยเป็นเป็นป้อมปืน
อ่ะ
บางบ้านเป็นมีหลุมหลบภัยเพราะว่าพอญี่ปุ่นมาอยู่ปั๊บสัมพันธมิตรก็บอกว่าถ้าตรงไหนญี่ปุ่นอยู่ฉันทิ้งระเบิด
ใช่ อืม อ่ะ
เพราะฉะนั้นบางบ้านก็จะมีการขุดหลุมหลบภัย
บ้านส่วนใหญ่ที่นี่นะคะมีหลุมหลบภัยแทบทุกหลังแต่ว่าณวันนี้ยังเหลือประมาณ
ครับ
สามสี่ หลังนะคะหนึ่งในนั้นคือบ้านสากุลเดี๋ยวจะพาไปดู
ครับ ครับ
ซึ่งบ้านสากุลเนี่ยเคยเป็นที่ตั้งป้อมปืนของทหารญี่ปุ่นในทหารญี่ปุ่นเช่าที่นี่
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ที่นี่มีหลุมหลบภัยที่มีความสมบูรณ์แบบเรียกได้ว่าอืมเป็นของดีหายากนะคะ
แล้วคนเมืองกาญไม่รู้
เป็นไม่รู้ด้วยคนเมืองกาญก็ไม่ทราบ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้เลย ผมไม่รู้ผมเพิ่งมารู้เนี่ยแหละฮะ
พี่เองก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะท่านท่านท่านเจ้าของบ้านเนี่ยท่านกรุณาได้เปิดให้ดูแล้วให้นักท่องเที่ยวได้สามารถเข้าชมได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะถึงสองทุ่มโดยประมาณ
วันก่อนคนบอก ฮะ ครับ นอกจากอาคารที่ทรงคุณค่าแล้วถนนเส้นนี้ยังมีเรื่องราวของบุคคลที่ทรงคุณค่าอีกจำนวนมากเลย
ค่ะ โอ้โหมากมากมายเลยค่ะมากมายเลย
เป็นทั้งโรงเรียนเป็นทั้งตลาดเป็นทั้งที่เกิด
ค่ะ
ที่อยู่จนถึงที่ล่ำลาโลกใบนี้
อ่า ใช่
ของหลายๆท่านเลยนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าอย่างนั้นบุคคลสำคัญนะคะท่านหนึ่งซึ่งต้องขออนุญาตกล่าวถึงเลยก็คือสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งพระองค์ท่านนั้นเป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งทั่วโลกกันเนี่ยนะคะเป็นสังฆบิดรเนี่ยพระองค์ท่านเกิดบนถนนเส้นนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะ
ครับ ครับ
บ้านของท่านก็ยังอยู่นะคะพระญาติก็ยังอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะคะ
ทุกวันนี้ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ มีหลักฐานเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเล่าเรื่องผ่านอาคารเนี่ยอยู่ในบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังเวลาผ่านไปเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้บางทีก็โดนลืมไปอย่างเช่นบ้านคุณบุญผ่องศิริเวชพันธ์
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับหรือว่าจะเป็นบางที่เนี่ยเป็นที่ที่ เป็นความทรงจำของผู้คนเมืองกาญจน์สมัยก่อน
ใช่
อย่างโรงงานกระดาษเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนคุณหมอประเวศวสีรัษฎรอาวุโสเราเรียนหนังสือเนี่ยจะอ่านหนังสือต้องมาอ่านแถวโรงงานกระดาษเพราะมีไฟฟ้าอยู่ที่เดียว
อืม อืม อ่ามีไฟฟ้าที่เดียวใช่
ใช่ไหมฮะเขาก็ปั่นไฟเออใส่แสงไฟ
อาศัยแสงไฟนะคะ จึงได้เป็นราษฎรอาวุโส
แล้วก็ ก่อนหน้าที่จะมีเขื่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเมืองกาญจน์จะมีฤดูน้ำหลาก
ค่ะ <coughs> ใช่
น้ำก็จะ
เขาบอก
สูงขึ้นมาถึงถึงถึงเกือบถึงถนนเนี่ยฮะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นนะคะเป็นหาดทรายขาวเหมือนที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านะคะพระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยทรงมาตั้งค่ายพักแรมอยู่ถึงสามสิบสามราตรีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นที่นี่ปากแพรกทั้งนั้นเลยค่ะ
นะฮะ ใช่ ใช่ ครับ ผู้คนเดินทางมาแลกเปลี่ยนสินค้ามีโรงงานกระดาษมีโรงเลื่อยอยู่ท่าน้ำมีโรงเจ
อืม อ่า อ่า
มีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยจะถูกเอามาเล่าใหม่
ใช่ค่ะ มีถึงมีเรือนหอด้วย
มีเรือนหอด้วยมี
พญาพหล
ลังรักลังรัก
อ่า นะคะ
แล้วก็ มันยังอยู่ครบถ้วนอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้เอามาเล่ากัน
อ่า ใช่
ครั้งนี้จะเอามาเล่าให้ชัดเจนขึ้นผ่าน
ใช่ จะมาเล่าผ่านทั้งเสียงทั้งภาพว่าแล้วเราพาไปดูกันสักหลังหนึ่งไหมคะ
เดี๋ยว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 ลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพี่เจ๊กจะพาไปนี่พี่เจ๊กนี่คนปากแพรกป่ะฮะ
อ่าอ่าอ่านะคะ อ๋อดิฉันคนนี่แหละค่ะเจ๊กปักเพกเลยของแท้
เนี่ยของแท้นะฮะโอ้น่าบอกเลยผมนี่ก็เก่งลงเลื่อยฮะ
ของแท้เลยค่ะ ของแท้เลยเอาเก่งลงเลย
เมื่อก่อนคุณพ่อทำลงเลื่อยอยู่ท่าน้ำตอนนี้ก็เป็น
อ๋อ งั้นเอง
เมื่อก่อนอยู่ฟากนี้ตอนนี้มาอยู่ฟากนี้ตรงร้านอาหารธาราบุรีไปไหนไม่รอดครับชีวิตอยู่ตรงนี้แหละฮะ
อ่ะ ไปไหนไม่ได้ ชีวิตนี้ถูกลิขิตมาแล้วนะคะเอาว่าแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะไปดูบ้านหลังหนึ่งค่ะซึ่งเป็นบ้านหลังต้นๆนะคะอยู่บนถนนปากแพรกซึ่งบ้านหลังนี้นั้นมีความสำคัญในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป็นบ้านหลังไหนตามไปเลยค่ะ
ใช้หนังตัวอย่างกันก่อนเลย
น้องเก่งคะบ้านหลังแรกเลยนะคะที่อยากจะให้ดูนะคะก็คือบ้านเสตภัณฑ์เนี่ยค่ะ
ครับ
ซึ่งบ้านนี้นะคะตระกูลเสตภัณฑ์เนี่ยท่านเป็นเจ้าเมืองสังขละบุรีแล้วก็บุตรหลานของท่านท่านหนึ่งเนี่ยนะคะคือคุณสมจิตเสตภัณฑ์เนี่ยได้มาสร้างคุณประโยชน์คุณงามความดีให้กับกาญจนบุรีอย่างมากด้วยการดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีท่านที่สามของเทศบาลเมืองกาญจนบุรีซึ่งโอ้โหได้ทำประโยชน์ให้กับชาวเมืองกาญอย่างมากเลยแต่บ้านหลังนี้
อืม อืม
เอ่อน่าเป็นห่วงอย่างที่เห็นนะคะน้องเก่งว่าสภาพด้วยอายุนะคะสภาพเริ่มทรุดโทรมแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าการดูบำรุงรักษาดูแลรักษาเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อไปอันนี้น้องเก่งว่ายังไงคะ
คือ คือวันนี้เนี่ยนอกจากอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะฮะที่จริงแล้วมีบ้านที่อยู่ในลักษณะเดียวกันเนี่ยอีกจำนวนมากเลยที่อยู่ในถนนเส้นนี้
อ่า อ่าหลายหลังเลยใช่
และบางหลังเนี่ยพังไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คือการอนุรักษ์เนี่ยนะฮะ
อืม
มันเป็นองค์ประกอบสามอย่างปัญหามันเกิดจากสามอย่างแล้วหนึ่งก็คือว่า
อืม
คนที่เป็นเจ้าของเดิมเนี่ยเอ่อ
อ่า
เขาไม่มีทุนที่จะอนุรักษ์
ใช่อันนี้สำคัญมาก
เพราะว่าเพราะว่าวันวันที่เคยรุ่งเรืองเนี่ย
อ่า
บางทีมันก็ผ่านไปแล้ว
ใช่
จากแม่น้ำที่เคยค้าขายได้เนี่ยวันนี้มันกลายเป็นถนนซึ่งวันนี้ทุกคนหันหน้าหาถนนสายฮีโตหมดแล้ว
ค่ะ อืม ใช่
นั้นการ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 
แต่หญิงมันเปลี่ยนแปลงไปอะนะ
การ ดูแลรักษาเนี่ยก็ต้องใช้เงินแล้วก็ใช้ทุนจำนวนมาก
อืม ใช่
นอกจากนั้นแล้วส่วนที่สองคือว่าปัญหาที่เกิดจากการที่เราจะอนุรักษ์ยังไงเราไม่มีความรู้อะ
อ่าน่าสำคัญไม่รู้จะไปหาใคร
จะใช้ปูนอะไรจะจะเขียนลายยังไงจะอะไรยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นรูปแบบการอนุรักษ์เลยมี
เออ เออวัสดุหาที่ไหน
เป็นการรีโนเวทขึ้นมาใหม่ซึ่งบางทีมันก็ทำลายคุณค่าของเดิมไป
อืม อืม ค่ะ
ส่วนที่สามเนี่ยบางทีเนี่ย เขาไม่คิดจะอนุรักษ์เลย
อืม
เพราะบางทีมีการเช่าเปลี่ยนมือเจ้าของขายต่อ
อืม อ่า
แล้วก็วันนี้เขา
ก็
ต้องอยู่จริงๆกับมันอะ
ปล่อยทิ้งไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
บางบางบางหลังเนี่ยคือเขาต้องอยู่กับมันต่ออะเพราะฉะนั้นจะปล่อยให้มันพังไม่ได้ก็เลยสร้างใหม่เลย
อืม อ่า อ่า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 หมดเรื่องหมดราวไปจบเลยจบปัญหา
หรือสร้างใหม่เลย เมทัลชีต
อ่า
ปูกระเบื้องเทปูนไปเลย
อ่าอ่าไม่ต้องสนใจของเก่าเลย
ซึ่งซึ่งซึ่งทั้งทั้งสามอย่างเนี่ยก็มีหน่วยงานพยายามจะเข้าไปดูแลไม่ว่าจะเป็นกรมศิลปากร
อ่า อือฮึ
เทศบาลเมืองกาญจนบุรีแต่อย่างที่บอกข้อจำกัดก็คือว่ามันเป็นพื้นที่เอกชน
ค่ะ
ถ้าไม่มอบให้เขาเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้
เออ ไม่สามารถทำได้ใช่
ใช่ไหมวันนี้ กรมศิลปากรประกาศเขตคูเมืองแล้ว
ค่ะ
ก็ถ้าจะรื้อถอนถ้าจะก่อสร้างเนี่ยก็ต้องขออนุญาตก่อน
ก็ต้องขออนุญาตก่อนใช่
ซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ว่าไอ้แบบ
อืม
ที่จะไปขอก่อสร้างหรือทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันยังมันใช้ระยะเวลา
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่เคยมีใครรับทำเป็นตัวอย่าง
อืม
วันนี้เราเราเลยเห็นเห็นความน่าเป็นห่วงของมัน
ใช่
ซึ่งซึ่งผมคิดว่าเร็วๆนี้หลังจากกิจกรรมที่เราจะจัดกันครั้งนี้
อืม
มันจะเราต้องประเมินกันใหม่
อ่า
จะใช้กิจกรรมนี้แหละนำร่อง
อืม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 จะต้องดูแลยังไง
ให้เขาเห็นคุณค่าว่าว่ามันจะดูแลยังไงเอาผู้รู้เนี่ยมาคุยนะผมว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่ละเลยแน่นอนแล้วเราเห็นบ้านอย่างเงี้ยเราไม่ทิ้งแน่นอนโดยเฉพาะ
อืมดูแลโดยใคร ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่
บางหลังเนี่ยอย่างบ้านชิ้นปิ่นเกลียวเนี่ย
อืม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 อันนี้น่าเสียดายมากนะคะ
หน้าวัดเหนือเนี่ย น่าจะพังลงมาบนถนนอยู่แล้วนะ
ไม่เหลือแล้วนะอันนั้นคือจะเป็นท่อนๆแล้วนะ
ซึ่งจะเข้าไปทำอะไรก็ไม่ได้ว่าเจ้าของก็ไม่ได้ยกให้ทำ
อ่าไม่ได้แล้ว ใช่
ทีนี้เนี่ย
เราไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยบ้านชิดปิ่นเกลียวเนาะไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นอีก
ใช่ วันนี้เราเลยคิดว่าเฮ้ยพวกเราใครทำอะไรได้มาช่วยกันทำแต่ก่อนจะทำอะไรทั้งหมดเนี่ยต้องเห็นคุณค่าก่อนก็เลยจะเอาเรื่องต่างๆของบ้านต่างๆเนี่ยมาเล่าอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ่าค่ะ ค่ะ อืมอืมว่ามันสำคัญยังไงค่ะ
เนี่ยพี่เจ๊กนี่ครับ บ้านในนี้มีหูเพียบเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยครบเลยมีโรงเรียนด้วยนะคะอย่างที่ว่านี้นะคะโรงเรียนจีนค่ะหวาหวาเฉียวกงลี่เสียเซี่ยวนะคนคนจีนที่เนี่ยอายุสักหกสิบขึ้นรู้จักดีทั้งหมด
บ้านคชวัตรนี่
อ่านี่แหละที่เล่าให้ฟังว่าบ้านเกิดสมเด็จพระญาณสังวรนะคะ
มีบ้านพ่อค้าสายลับทหารญี่ปุ่น
อ่านี่แหละค่ะที่เขาปลอมตัว
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ่าอ่าอันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมาก
กองโสเพณีญี่ปุ่น
อ่ามันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงไหนดูจากแผนที่เนี่ยนะคะตรงนี้โรงแรมโรงแรมอะไรเอ่ย
งง เออ
โรงแรมกาญจนบุรีคืนละหนึ่งบาท
คือทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
อืม
เราจะถูกเอามาเล่ากันใหม่
ใช่ค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมนำร่องซึ่งผมเชื่อว่าทางจังหวัดเนี่ยคงจะมีกิจกรรมที่ที่ที่เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อทำให้ถนนเส้นนี้กลับมาเป็นชีวิตดั่งเดิมอย่างที่บอกครับทั้งหมดต้องใช้ความร่วมมือหลายอย่าง
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ชุมชนเองในวันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำมาค้าขายกับการท่องเที่ยวบาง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 บ้านก็ทำธุรกิจบางบ้านก็ขายปืนในบ้านขายปืนเนี่ย
อืม อ่า
บางบ้านก็ขายของขายข้าวสารขาย
บางบ้านปิดเฉยๆเลย
บางบ้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็ต้องทำความเข้าใจว่าเรากำลังอยู่บนถนนที่มีคุณค่ามาก
มาก
มากมากมากเลยเพราะฉะนั้นธุรกิจท่านเนี่ย
มากเลย ใช่ค่ะ
เอ่อก็จำเป็นต้องดำเนินต่อไป
ใช่
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะหันหน้าบ้านออกมากัน
ร่วมกันดูแลนะคะ
ก็คิดว่าชุมชนคงเข้าใจ
ช่วยกันมาเดี๋ยวชุมชนเองเนี่ยนะคะในในฐานะที่คนในชุมชนต้องบอกว่าชุมชนเองมีความพร้อมอย่างมากในวันนี้นะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
ไม่ไม่กล้าบอกว่าร้อยหนึ่งเพราะที่ที่อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือคือใครคะ
ครับ ครับ
คือบางทีเป็นบ้านเช่านะคะซึ่งซึ่งเป็นใช่อันนั้นเนี่ยคือแต่เจ้าของเดิมเจ้าของเก่าเนี่ยนะคะ
ครับเปลี่ยนมือบ้างเปลี่ยนเจ้าของบ้าง
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยินดีและเต็มใจในการให้ความร่วมมือนะคะกับกับการการดูแลรวมถึงการเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้ถนนปากแพรกแห่งนี้คงไว้ซึ่งความงดงามทางประวัติศาสตร์ทางเรื่องราวแล้วก็สถาปัตยกรรมที่อยากจะส่งต่อให้กับรุ่นต่อไปค่ะ
มีคนบอกว่าการอนุรักษ์พื้นที่ถิ่นเกิดเนี่ยมันทำให้เกิดรากของชุมชน
อืม อ่าใช่
ไอ้คนคนที่มีรากเนี่ยเขาจะทำอะไรจะคิดถึงส่วนรวม
อ่า
เพราะฉะนั้นการทำให้ลูกหลานเด็กเมืองกาญเนี่ยมีรากเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
อ่าเป็นสำคัญมากใช่ค่ะ
เฮ้ยเราคนบ้านเดียวกันนะ
อ่า <laughs>
การการไอ้คำว่าคนบ้านเดียวกันเนี่ยมันต้องมันต้องมีอะไรสักอย่างแตะกันนะเอ้ยปู่ฉันเคยอยู่บ้านหลังนี้กับปู่เธอ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เออแม่ฉันเคยจีบกับพ่อเธอตรงนู้น
อ่า
ไม่รู้นะ
อ่าค่ะ
มันต้องมีอะไรที่มันมันมันเชื่อมกันน่ะเพราะวันนี้เราไปหวังหวังที่จะให้
อืม
Facebook มาเชื่อมเด็กก็คงไม่ใช่
<laughs> คงไม่พอ
คงไม่พอแล้วนะฮะ
คงไม่พอนะคะมันต้องมีมากกว่านั้น
แล้วก็ถ้าเราถ้าเรามีรากที่เข้มข้นผมว่าคนเมืองกาญจะรักกันมากขึ้น
อืม อ่าถูกต้องค่ะ
เราจะทะเลาะกันน้อยลงมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
อ่าอ่าอ่า
เออเด็กเมืองกาญวันนี้ยังไม่รู้เลยซ้ำว่าทหารญี่ปุ่นมาทำอะไร
อ่า อ่าใช่ค่ะ
หลายๆโรงเรียนเนี่ยหลักสูตรก็มุ่งเน้นในการสอบเรียนต่อกันไปแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้รากเหง้าแล้วก็
ใช่ อืมประวัติศาสตร์พื้นถิ่นเนี่ย
แล้วก็ สำนึกถิ่นถิ่นเกิดเนี่ยมันไม่โดนสร้างมาคู่กันกับความรู้ทางวิชาการ
อ่า อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
ครั้งนี้แหละฮะเราคิดว่า
อ่าเราจะ
นโยบายของท่านผู้ว่าแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยคงจะไปสแกนดูว่า
อืม
ปัญหาอยู่ตรงไหนจะทำยังไงให้เรื่องราวเหล่านี้กลับมาเล่าใหม่
อืม
นะฮะโรงเรียนเทศบาลต่างๆหนังสือที่ต้องเรียนประกอบวิชาเรียนน่าจะมีเรื่องราวเหล่านี้หรือเปล่า
ก็ก็ อ่า หวังอย่างยิ่งว่าถนนแห่งนี้นะคะจะเป็นถนนแห่งประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นห้องสมุด ห้องใหญ่เลยให้ใครๆก็ได้มาเรียนรู้ทั้งลูกหลานของเราแล้วก็
ครับ ครับ อันนี้คือส่วนของถนน
ใครนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เดิมที่เราต้องการอนุรักษ์แต่ส่วนกิจกรรมก็เหมือนกัน
อืม อ่า
กิจกรรมมีอะไรบ้างพี่เจ๊ก
กิจกรรมเหรอคะโอ้โหต้องบอกว่าท่านผู้ว่าเองเนี่ยนะท่านเห็นความสำคัญอย่างมากเลยท่านประทับใจในเรื่องของกิจกรรมการแสดงชนเผ่าหลายอย่างที่กาญจนบุรีมีเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะอ่าเช่นรำตรงรำเหยอะไรก็แล้วแต่แล้วก็อีกอีกหลายๆอย่างเนี่ยซึ่งซึ่งท่านเป็นนโยบายเลยว่าท่านอยากให้มีกิจกรรมที่ร้อยเรียงเอาศิลปะวัฒนธรรมของกาญจนบุรีเนี่ยมาเผยแผ่เผยแพร่สู่สายตาคนนอกนอกจากนั้นท่านเน้นในเรื่องของนักเรียนนักศึกษานะคะท่านบอกว่าเด็กเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าแล้วลูกหลานคนเมืองกาญเนี่ยก็ควรจะต้องมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้เพื่อที่จะดูแลสืบสานบ้านตัวเองแล้วก็ส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ต่อไปนะคะฉะนั้นท่านก็เน้นในเรื่องของงานศิลปวัฒนธรรม เรื่องของ
การแสดงออก
การแสดงออกของเด็กๆนะคะรวมถึงเศรษฐกิจชุมชนด้วยซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันคู่กันนะคะ
ครับครับ
คนเราเนี่ย เขาเรียกอะไรนะกองทัพเดินด้วยท้องฉะนั้นปากท้องต้องอยู่ได้ด้วยนะคะมันต้องเดินควบคู่กันไปฉะนั้นการเกิดกิจกรรมครั้งนี้จึงมีหลายภาคส่วนตั้งแต่ดำรงทำรงไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมแล้วก็สร้างเศรษฐกิจชุมชนด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในกิจกรรมถนนเก่าเล่าเรื่องเมืองกาญจน์นะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะวันนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นถนนที่มีเรื่องราวในถนนให้เราชมกันแล้วเนี่ยกิจกรรมต่างๆยามเย็นวันเสาร์
อือฮึ อืม
นะฮะก็จะดึงนักท่องเที่ยวมาไม่ว่าจะเป็นเวทีอิสระที่จะทำให้เด็กๆบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่ในการแสดงออกนั่นหมายความว่าจะได้ไม่ต้องไปเล่น
ใช่
Facebook ติดเกม <laughs> ไม่ได้ไปไล่ตีไล่ฟันไล่แทงใครแล้วก็มันลดความก้าวร้าวรุนแรงในใจออก
ใช่
ให้มาเป็นกิจกรรมที่เป็นศิลปะเป็นดนตรีเป็นอะไรต่างๆใครอยากแสดงใครอยากมามาโชว์อะไรมาโชว์เลย
อืม ใช่แล้วเปิดกว้างเลยค่ะ
นะฮะ แล้วที่ที่สำคัญคือมันเป็นโชว์รูมจังหวัด
อืมถูกต้องเลย
ที่จะเอา อำเภอนั้นอำเภอนี้ใครมีของดีอะไรมาโชว์ตรงเนี้ย
อ่าอ่าอ่ามาโชว์ที่นี่ได้เลยค่ะ
นะครับแล้วก็จะเชื่อมโยงไปยังถนนแสงชูโตด้วย
อ่า
นะอย่างที่บอกว่าคนผ่านไปผ่านมาบางทีไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรก็จะมีกิจกรรมที่เชื่อมโยงไปตรงนู้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผ่านไอคอนต่างๆของเมืองว่าจะเป็น
เขาเรียกนำสายตามาที่นี่อืม
ใช่ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
อืม
เอ่อประตูเมืองแล้วก็ราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สามแล้วก็มามาต่อยัง
อ่า ค่ะ ค่ะ ถนนปากแพรกใช่
วิถีชีวิตถนนปากแพรกแล้วก็วัดเหนือวัด
อ่าใต้
ใต้นี่นะครับทั้งหมดครอบคลุมทั้งงานเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่สิบสามเนี่ย
เออ นั่นแหละค่ะสำคัญมาก ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เราทยอยจัดแล้วก็จะเพิ่มความเข้มข้น
ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ขึ้นเรื่อยๆ แล้วหวังว่ามันจะเป็นหนังตัวอย่าง ที่จะดึงเอาคนมาชมหนังยาวๆของจังหวัดเราทุกที่ทุกแห่งเลย
ค่ะก็หวังอย่างยิ่งว่านะคะว่าท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรีเราจะเกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะคงไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่งแต่ต้องเป็นความร่วมมือร่วมใจของชาวกาญจนบุรีทุกคนที่จะร่วมด้วยช่วยกันให้ถนนเส้นนี้นั้นเป็นถนนสายวัฒนธรรมนะคะและเป็นถนนของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ขนาดแม่น้ำสองสายสามสายยังเลือกที่นี่มาพบกันเลยครับแล้วพวกเราทำไมจะไม่มาพบกันที่นี่ครับนี่คือปากแพรกครับ
ค่ะพบกันค่ะที่นี่ปากแพรกค่ะ